นี่นะคะ น้ำมันงาผสมตราช้างคู่นะคะ น้ำมันงาวิธีธรรมชาติ น้ำมันถั่วเหลือง ผ่านกรรมวิธี 7:3 นะคะ แล้วก็คำแนะนำ น้ำมันงาใช้เป็นส่วนประกอบในการปรุงอาหาร เช่น เนื้อผัดเผ็ดมะม่วงหิมพานต์ สุกี้ยากิเนื้อเกาหลี ลูกชิ้นหมู ไก่ห่อทอด เต้าหู้ยี้หม้อดิน ข้าวหน้าไก่ ก๋วยเตี๋ยว ผัดเซี่ยงไฮ้ ไก่ตับหมูผัดขิงปู กุ้งอบหม้อดิน ปลาแป๊ะซะ ผัดผักบุ้งไฟแดงทุกชนิด เนื้อสัตว์ต่างๆ ทอดซี่โครงหมู หรือปลาทุกชนิดหมักแล้วปิ้งด้วยน้ำมันงาจะทำให้มีกลิ่นหอมน่ารับประทาน ชาวจีนทั่วไปนิยมใช้ประกอบปรุงอาหารให้สตรีรับประทานหลังการคลอดบุตรเพื่อเสริมการอยู่ไฟ อันนี้ส่วนประกอบที่สำคัญก็จะมีน้ำมันงา 70% น้ำมันถั่วเหลือง 30% นะคะ ข้อมูลสำหรับผู้แพ้อาหาร มีงาเป็นส่วนประกอบนะคะ ปริมาณสุทธิ 335 ml นะคะ เนี่ย ท่านใดสนใจก็จิ้มลิงก์สั่งซื้อไปทานกันดูนะคะ